ได้เอ เรียบร้อยรางวัลก้อนโต ครอบครัว Family 13 ET ครับ 13 ET Station สายซื้อฟรีสปินค่ายเกม PG ครับ 13 ET ยาปั่นเกมค่าย PG ช่อง 13 ET Rome เป็นทริคเกมโจ๊กเกอร์โรมาครับ 13 ET LSG Gamer เกมไฮโลน้ำเต้าน้องใหม่ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 13 ET หยาดครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามและคอมเมนต์ด้วยครับผม ฝากด้วยครับ มา วันนี้เราอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Bikini Paradise ของค่าย PG Slot เหมือนเดิมครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันครับผม แต่อย่าลืมนะครับ ก่อนเล่นได้สัก 40% แล้วก็พักผ่อนซะ เอาแค่นี้พอ มา เดี๋ยวเรามาเล่นกัน แต่ถ้าใครอยากเล่นนะครับ คำเตือนไม่ควรลอกเลียนแบบ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม ใต้คลิปมีลิงก์อยู่ กดลิงก์ใต้คลิป ได้เลยครับ เดิมพันขั้นต่ำครับ 2 บาท เบาๆแล้ว Scatter มันมีคูณ1คูณ2คูณ3คูณ4 5 5อยู่ข้างบนนะครับ ยังไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกัน ฮุลลาฮุลลา ลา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 เฮ้ย scatter มาโอ้ยนี่จบเร็วมากเหรอได้แล้วเหรอพระเจ้า ยัง วายแบบซับซ้อนคืออะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ อ๋อได้คูณ3อ๋อ ถ้าได้ y ที่เต็มเต็มอย่างเงี้ย จะได้คูณ1คูณ2คูณ3คูณ4คูณ5แต่ขอแบบเต็มเต็มตัวงี้ แล้วจะขึ้นโบนัสขึ้นมา โอเค รับแซะ ฮุลลาฮุลลา ลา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  มีสาวบิกินี่ทั้งหมด5คนนะครับ ผมมีคำถามจะถาม คำถามก็คือ ผมชอบคนไหน ถ้าทายถูก เดี๋ยวผมมีรางวัลให้ นะพิมพ์ใต้คลิปเลย แถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4หรือแถวที่5ถ้าทายถูก เดี๋ยวผมมีของรางวัลแจก จริงๆ แจกเองส่วนตัวเลย เดี๋ยวผมจะ ส่งเป็น บัตรเติมเงินทรูมันนี่50 บาทให้เลย ในฐานะที่ทุกคน เขาเรียกอะไรอ่ะรู้ใจผม ผมชอบสาวคนไหนครับแถวที่1แถวที่2แถวที่3แถวที่4หรือแถวที่5ทายถูกพิมพ์เลยนะใต้คอมเมนต์นะ พิมพ์มาเลยเฮ้ยแถวที่1ค่ะแถวที่2ค่ะ3 4 5อะไรเงี้ย พิมพ์มาเลย แล้วเดี๋ยว โอนให้ทาง True Wallet แล้วกันง่ายหน่อย50 บาทใครมี True Wallet ก็คือทิ้งเลขไว้เลยทิ้งเลข True Wallet ไว้แล้วเดี๋ยว ส่งให้ ทายถูกคือส่งให้ทายไม่ถูกอดนะ เดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่ได้ คนที่ทายถูกคนแรกเท่านั้นนะ50 บาทจัดไปเอาไปเลย ไม่มีเสียดายให้จริง มาเล่นกิจกรรมกัน เฮ้ย ไม่ค่อยออกไง สาวสวยคนไหนถูกใจลุง13 ET อยากครับผม คนที่1คนที่2คนที่3คนที่4คนไหนอ่ะ บางคนอาจสงสัยนะครับคนที่1อยู่ไหนคนที่2อยู่ไหน3 4 5อยู่ไหน คนที่1อยู่แถวที่1นะครับจะเป็นตัว Y นะครับคนที่2อยู่แถวที่2ตัว Y เหมือนกันคนที่3 4 5ก็เป็นตัว Y ครับเนี่ยอยู่แถวที่ตามเนี้ยที่บอก ผมชอบคนไหนเอาไปเลย True Money 50 บาท มาแล้วครับผม scatter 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 เรียบร้อย มันต้องอย่างนี้ ขออีกอันหนึ่ง ฮุลลาฮุลลา เนี่ยเห็นไหมเห็นดังยัง นี่ผม save ภาพก่อน เนี่ย โอ้ย ไม่ทันชอบคนไหนเมื่อกี้เนี่ย ได้เอ เรียบร้อยรางวัลก้อนโต ว้าว รางวัลเมกอะ เฮ้ย ขึ้นยับอะครับขึ้นแบบ โอ้ แตกเร็วด้วยวันนี้ไม่แตกไม่แปลกหรอกถ้าอยู่กับบิกินี่ <laughs> มันจะแตกเร็วก็ไม่แปลกป่ะ <laughs> อุ้ย แม่นางเซ็กซี่เหลือเกิน โอ้ my god ไม่ได้เลย <laughs> สวยครับสวย เรียบร้อยจบไปแล้วครับผมก็เงินรางวัลรวมนะครับรอบนี้ได้มา 99.2 เรียบร้อยครับผม และ เรียบร้อยครับอย่างที่บอกเกมไหนไม่แตกลุงไม่เล่นครับและนี่คือเกม Bikini Paradise อย่าลืมนะครับเกมนี้เป็นเกมพิเศษครับผมเรามีกิจกรรมให้ร่วมเล่นครับ สาวคนไหนที่ลุงชอบครับผมดูที่หน้าปกได้เลยครับ คนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 หรือคนที่ 5 ทายคำตอบนะครับ ใต้คลิปครับผมพิมพ์คอมเมนต์พิมพ์เบอร์โทรศัพท์สำหรับ True Wallet มา แล้วเดี๋ยวลุงจะส่งให้ True Wallet 50 บาทสำหรับคนที่ถูกต้องเท่านั้น คนแรกเท่านั้นนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ลุงบอกแล้วว่าลุงทำแตกอยู่แล้วครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ